ทดสอบชุดโซลาร์เซลล์ ปั๊ม 2 นิ้ว 3 แรงม้านะครับ 2,200 วัตต์ ต่อท่อใส่สปริงเกอร์ขนาด 2 นิ้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ตัวนี้ผมเอาใส่ ไว้ กลางไร่อ้อยนะครับ ตัวนี้หัวสปริงเกอร์เป็น หัว 2 นิ้วนะครับ ตอนนี้มันยิงไกลประมาณ น่าจะ20เมตรครับตัวนี้ นี่เป็นหัว 2 นิ้วนะครับ ขอบคุณครับ